หนูไปเจองานวิจัยเรื่องของสาร endotoxin นะพี่อาชัย endotoxin คืออะไร มันคือแบคทีเรียนะมันจะมีประเภทค่ะพี่อาชัย
ครับ
มันจะมีประเภทแกรมบวกกับแกรมลบ
ครับ
ทีนี้ไอ้พวกตัวแกรมลบเนี่ยมันจะมีเปลือกของมัน
อ่า
ที่พอมัน dead สมอเร่แล้วเนี่ยค่ะไอ้เปลือกเนี้ยมันก็จะกลายเป็นสาร
อ่าอ่า
endotoxin
คือเป็นพิษ
เป็นพิษค่ะ
ครับเป็นปฏิกรณ์พิษที่แตกออกมาไอสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่มีความเป็นพิษเออ
อืม ค่ะ ทีเนี้ยพอเหมือนกับพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ตรวจสาร endotoxin หลังกินปรากฏว่าเขาก็เจอ
ครับ
endotoxin ในเลือดหลังกินทีเนี้ยเหมือนกับว่างานวิจัยเนี่ยเขาก็เหมือนกับต่อให้มันผ่านไฟแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ยังมี endotoxin
อ่า
ซึ่งโดยปกติ endotoxin นะคะพี่อาชัยมันสามารถมาจากแบคทีเรียในลำไส้เราก็ได้คือในลำไส้เราเนี่ยเต็มไปด้วยประชากรแบคทีเรียอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ตัวเราเนี่ยเป็นแบคทีเรียมากกว่าเซลล์ตัวเองเพราะแบคทีเรียมันเยอะกว่าใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
ทีเนี้ยมันก็ต้องมีการล้มตายบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ
ทีเนี้ยค่ะพวกแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ที่เราไว้อุจจาระเนี่ยค่ะหมักอุจจาระเนี่ยพอมัน dead เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามัน dead มากๆแล้วมันผ่านการดูดซึมเข้าระบบเลือดไปเนี่ยมันก็มีสิทธิ์จะทำให้ไอสาร
อืม
endotoxin พิษตรงนี้เข้าไปในเลือดได้แต่ทีเนี้ยงานวิจัยเนี้ยเขาตรวจหลังจากที่กินอาหารไปหนูจำไม่ได้แล้วว่ากี่ชั่วโมงนะคะพี่ชัย
อ่า อืม
แต่มันไม่ได้นานพอที่มันจะลงไปถึงลำไส้
อืม
มันกินเข้าไปแป๊บเดียวแล้วมันดูดซึมเข้าไปในเลือดเขาก็เอ้า
อ่า
endotoxin มาจากไหน
อืม
เฮ้ยแสดงว่า endotoxin มาจากเนื้อสัตว์ใช่ไหม
อ่า
แล้วทั้งที่เนื้อสัตว์อันนั้นมันทำสุกแล้วนะพี่ชัย
ครับ
และทีเนี้ยพอสาร endotoxin มันหลุดเข้าไปในเลือดอะค่ะมันมีการทำปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ของเราเนี่ยมีการแตกสลายตัว
อ่า ครับ
คือโดยปกติเยื่อหุ้มเซลล์ของเรามันต้องเกาะกลุ่มกันอย่างหนาแน่น
ครับผม
ถ้ามีพิษมีอะไรก็ตามที่มันเป็นอนุมูลอิสระ ก็คือเหมือนมันมาทำลายเปลือกเซลล์เราอะค่ะ
อ่า
ให้มันมีแผลมีช่องโหว่แตกกระจายออกหรืออะไรแบบนี้
ครับ
นั่นคือเปลือกเซลล์เสียฟังก์ชัน
อ่า
ทีนี้เหมือนไอสาร endotoxin มันทำพิษตรงนี้ได้
อืม
มันก็ไปทำให้เปลือกเซลล์เนี่ยมันมีการแตกตัวออกระคายเคืองบ้างอะไรบ้างจนเปลือกเซลล์มันเสียหายอะค่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยถ้าอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานว่าถ้าเปลือกเซลล์ของใครอุดมไปด้วยโอเมก้า6
อืม
คือหมายความว่าเรามีการกินทั้งของทอด
ครับ
เรามีการกินทั้งเนื้อสัตว์ในปัจจุบันต้องเป็นบอกว่าเนื้อสัตว์ในปัจจุบันนะคะเพราะว่าเป็นการเลี้ยงในลักษณะที่อุดมไปด้วยโอเมก้า6 และทีนี้ถ้าเราแบบมีการโหลดโอเมก้า6เข้าไปเยอะๆเนี่ยเซลล์เราก็จะเริ่มฝังโอเมก้า6เข้าไปในเซลล์เยอะ
อ่าเนื้อสัตว์ปัจจุบัน ครับ อ๋อ
ทีนี้พอไอพิษตรงนี้ค่ะพี่อาชัยที่ชื่อว่า endotoxin มันเริ่มมาทำลายเซลล์
ครับ
เซลล์ใครที่ฝังโอเมก้า6ไว้เยอะๆมันก็จะระเบิดโอเมก้า6ออกมา
อ่า
แล้วมันก็จะเริ่มกลายเป็นความอักเสบค่ะ
ครับ
พอมันกลายเป็นความอักเสบปุ๊บก็ให้ทุกคนจินตนาการว่าความอักเสบคือธาตุไฟ
ครับ
ทีนี้มันก็จะไปปรับเปลี่ยนให้เซลล์ของคนคนนั้น
อ่า
กลายเป็นเซลล์ที่ไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ดีเหมือนเดิม
อ่า
ทีนี้พอเซลล์นั้นไม่สามารถตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ดีก็แปลว่าคุณสมบัติในการดูดน้ำตาลเข้าเซลล์จะแย่ลง
ครับ
มันก็พัฒนาไปเป็นโรคดื้ออินซูลินหรือว่าพัฒนาต่อไปได้เป็นเบาหวานเขาเลยบอกว่าไอพิษที่ชื่อว่า
อ่า อืม
endotoxin เนี่ย จะทำให้มีสิทธิ์ที่จะดื้ออินซูลินและเป็นเบาหวานได้
อ๋อ ครับ
อืม
นี่ที่ยาดาว่าเนี่ยโอ้ขอขยายต่ออีกนิดหนึ่ง endotoxin ที่ว่าสามารถที่ว่ากินเข้ามาตรงไปเจอในเลือดใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ endotoxin ที่เยอะที่สุดในร่างกายเราอยู่ในห้วงของลำไส้โดยเฉพาะลำไส้ที่ไกลออกไปก็คือส่วนลำไส้ใหญ่
อืม
ก็คือว่า endotoxin เนี่ยก็คือ endo นี่มันคือเป็นลักษณะเป็นของเหลวนะ toxin คือพิษที่เป็นของเหลวอนุภาคเล็ก
อืม
ทีนี้ endotoxin มีหลายชนิดมาก ทีนี้ปรากฏว่า ร่างกายเรามีระบบ พยายามจะต่อต้าน endotoxin ในตัวของมันเขาเรียกว่าโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ดี
อืม
จุลินทรีย์ดีเนี่ยจะพยายามต่อต้านกับไอ้พวกพิษ endotoxin เหล่านี้ถ้ามีเล็กน้อยมันสามารถบล็อกได้แล้วก็ทำลายทิ้งออกไปได้
ค่ะ
ทีนี้จุลินทรีย์ดีจึงเป็นผู้มีพระคุณกับเราที่คอยเคลียร์ให้เราแต่ปรากฏว่าธรรมชาติของมนุษย์มีระบบป้องกัน endotoxin เพราะ endotoxin จะหมักง่ายในทางเดินลำไส้มันจึงต้องมีจุลินทรีย์ดีอยู่แต่ทีนี้จุลินทรีย์ดีที่อยู่ในลำไส้เนี่ยปรากฏว่ามันก็ทำงานของมัน
อืม
ทีนี้พอเราเนี่ยไปกินเนื้อสัตว์สมัยใหม่ต้องใช้คำว่าสมัยใหม่
<laughs>
เนื้อสัตว์สมัยใหม่ มันมีการใช้ antibiotic หรือยาปฏิชีวนะ
อืม
พอมีการใช้ antibiotic ยาปฏิชีวนะใช่ไหม
อืม
กินเข้ามาเสร็จไอ antibiotic เนี่ย antibiotic คือกูฆ่าหมดเลยเป็นชนิดไหนก็ฆ่าชนิดดีก็ฆ่าเร็วก็ฆ่า
ดีไม่ดีมันฆ่าหมด
หมด antibiotic จะลงไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียทั้งร่างกายเรารวมทั้งโปรไบโอติกนี่เจอเยอะมากเลยคือโดนทำลาย พอทีนี้พอมันโดนทำลายเนี่ยหนึ่งเนื้อสัตว์ที่เป็นตัวเหนี่ยวนำเอาตัว antibiotic ไปถล่ม เชื้อดีในร่างกายเราที่ปกป้องเราให้ตายลง ก็เท่ากับตอนนี้ก็จะเกิดการว่างในลำไส้นี้ปรากฏว่าในเนื้อสัตว์เนี่ยที่กินเข้าไปเนี่ยยิ่งถ้ากินเข้าไปมากเนี่ยมันไม่มีไฟเบอร์
อืม
เพราะมันไม่มีไฟเบอร์เนี่ยกระบวนการ peristalsis หรือการบีบออกจากร่างกายจะต้องใช้น้ำ ทีนี้อะไรที่กินเข้าไปแล้วอุ้งน้ำได้จะทำ peristalsis หลุดออกมาได้อย่างรวดเร็วเขาเรียกว่าของที่มีกากใย ทีนี้เนื้อสัตว์เนี่ยมันไม่มีกากใยมันก็เลยอยู่ในลำไส้นานมากแล้วด้วยความซับซ้อนหรือโครงสร้างมันดูดซึมนานแล้วย่อยช้ากว่า พอย่อยช้าตอนนี้คือ step แรก antibiotic ไปทำลายไอ้โปรไบโอติกดีเรา step ที่2เนื้อเหล่านี้พออยู่นานหรือซากเหล่านี้อยู่นานจะเกิดกระบวนการ fermentation เน่า
อืม
พอเน่าเสร็จปุ๊บเนี่ยแบคทีเรียจะเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แบคทีเรียที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นแบคทีเรียแกมไม่ดี ทีนี้พอเกิดแบคทีเรียไม่ดีแบคทีเรียไม่ดีได้อาหารด้วยเพราะแบคทีเรียไม่ดีจะกินซากเหล่านี้เป็นอาหาร
อืม
ในขณะที่มันกินกลิ่นอุจจาระจะเหม็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไอ้กลิ่นเหม็นของอุจจาระที่เกิดขึ้น
อืม
คือ endotoxin ที่สามารถออกมาทางขี้ออกมาได้แต่ที่ไหลเวียนอยู่ในผิวลำไส้ดูดซึมผ่านหลอดเลือดฝอยในลำไส้วิ่งเข้าไปที่ตับ
อืม
ทีนี้ตรงนี้นี่แหละก็คือว่าเวลาที่ถ้าเรากินอะไรที่ไม่มีไฟเบอร์ไปช่วยในการขับและถ้าสิ่งนั้นมันย่อยสลายเป็นอาหารของแบคทีเรียเลวได้เมื่อไหร่ มันจะสร้างสารพิษเหล่านี้หรืออนุภาคพิษ endotoxin เหล่านี้ออกมาซึ่ง3ตัวหลักที่ยาดาก็รู้ดี indole skatole scatin ซึ่งก็มีงานวิจัยมากมายหลายอย่างที่ทำงานวิจัยมาก่อนหน้านี้ยาวนานและชัดเจนยอมรับว่า3ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นความผิดปกติของยีนตั้งแต่ผิวลำไส้ยันเข้าไปในเลือดยันเข้าไปในตับเลย สาร3ตัวนี้อยู่ในลำไส้เราพอมันเยอะมากโปรไบโอติกไปแล้วและพวกนี้โตแทนพอพวกนี้โตแทนเนี่ย ปรากฏว่า ร่างกายเราอุจจาระยิ่งออกช้าเท่าไหร่ อุจจาระจะถูกดูดน้ำออกมากเท่านั้น มันจะแห้งกรัง สังเกตว่าถ้ากินเนื้อสัตว์เยอะๆมากๆอุจจาระจะแข็งเหมือนขี้แพะและแห้งกัง
อืม
ถ่ายลงมาแล้วจมน้ำจะไม่เหมือนอุจจาระที่กินพืชเยอะๆคือลงไปฟูอุ้งน้ำเลยใช่ไหมมันจะออกเพราะมันออกเร็ว
ค่ะ
การที่มันฟูอุ้งน้ำคือมันออกเร็วมันไม่หมักนาน
อืม
ทีนี้เมื่อไหร่ที่ขี้ออกมาโอ้โหเป็นก้อนๆแข็งๆเหมือนขี้หมาเลยอ่ะนะเพราะออกมาอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่ามันมีการดูดน้ำเนี่ยกลับเข้าคืนแต่นี้พอขี้เนี่ยมันแห้งแข็งกังเนี่ยหมายถึงปริมาณน้ำที่ดูดออกไปนั้นก็คือสาร endotoxin ที่วิ่งกลับเข้าไปที่ตับผ่านหลอดเลือดฝอยหลอดเลือดดำฝอยจริงๆแล้วหลอดเลือดดำฝอยที่เนื้อเยื่อผิวลำไส้เนี่ย มันมีหน้าที่ดูดกรดไขมันสายสั้น ดูดวิตามิน B complex เกิดจากอะไรเกิดจากจุลินทรีย์ดีถ้ามันยังไม่ตายแล้วมีไฟเบอร์เข้ามามันย่อยไฟเบอร์ให้เป็นสารจำเป็นหลายตัวแล้วส่งตรงนี้ไปให้ตับเพราะตับต้องไปบริหารสารพวกนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในลำไส้เราจากลำไส้เรามีหน้าที่ คอยสร้างวิตามิน B complex ให้เราสร้างกรดไขมันสายสั้นให้เราปรากฏว่าตอนนี้สร้างไม่ได้เพราะตัวดีไปเปลี่ยนไฟเบอร์ไม่ได้แล้วตายหมดแล้วตัวเลวสร้าง endotoxin ออก ทีนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งว่า ถ้าเรากิน สิ่งที่เป็นเนื้อสัตว์เยอะ ในทางทฤษฎีคือเราเพิ่มโอกาสการรับ endotoxin ไปที่ตับ
อืม
นะครับ
ค่ะแล้ว endotoxin พอไปที่ตับเนี่ยค่ะพี่ชัยตับมีสิทธิ์จะดื้ออินซูลินนั่นแหละ
ใช่มันจะเป็น
จริงๆแล้วพอ
pathway ที่ยาดาพูดเมื่อกี้ยิ่งอัดไปที่ตับมากอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
มันอย่างเงี้ย endotoxin มันก็เหมือนเป็นที่เราคุยกันว่ามันเป็นไฟที่เผาตับ
ครับ
ทีเนี้ยพอไฟมันเผาตับคือเขาเรียกว่าตับอักเสบอะค่ะ
อ่า
ตับอักเสบคือตับโดนธาตุไฟเยอะเนี่ยแหละ
ครับ
เวลาอะไรก็ตามที่มันเกิดแผลอะค่ะพี่อาชัยอย่างเช่นเราเอาผิวหนังเรามาเอามีดกรีดชั่วเนี่ย
ครับ อ่า
พอมันเกิดแผลปุ๊บสังเกตว่ามันจะเป็นคีรอยด์
อ่า
มันจะเนื้อเยื่อมันจะหนาตัวขึ้นเพราะว่าร่างกายจะสร้างคอลลาเจนหรือผังผืด
ใช่ ครับ
มาเพื่อให้บริเวณนั้นนะที่โดนทำลายอ่ะมันแข็งแกร่งเอาง่ายๆว่ามันคือความแข็งแกร่ง
อ่า ใช่
แต่ทีเนี้ยพอตับเราอะค่ะโดนไอพิษ endotoxin เข้าไปเยอะๆ
ครับ
มันบาดเจ็บมันอักเสบมันสร้างผังผืด
ครับ อ่า
แล้วมันก็จะเริ่มพัฒนาไปเป็นตับแข็ง
ใช่เนื้อตับแข็ง
เพราะมันไม่ไหวแล้วแข็งเป๊ก
อ่าอ่าอ่า
มันก็ไม่สามารถฟังก์ชันได้เหมือนเดิม เรียกว่าธาตุไฟเริ่มเสีย
ครับ
ปกติตับมันจะดูดน้ำตาลมาเก็บไว้ที่ตัวเอง
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนเป็นแป้งสะสมไกลโคเจนอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอตับมันมีการเกิดแผลเยอะเข้าขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ฟังก์ชันการดูดน้ำตาลมาเก็บไว้ที่ตัวเองจะเสียไป
อืม
พอมันดูดน้ำตาลมาสต็อกไว้ที่ตัวเองไม่ได้ น้ำตาลก็จะค้างในเลือด
ครับผม
ตับของคนที่ไม่ดีจะทำให้น้ำตาลค้างในเลือด เมื่อน้ำตาลค้างในเลือดมันก็เรียกว่าเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งของคนที่เป็นเบาหวาน
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าตับดีเนี่ยค่ะพี่อาชัยยากมากที่เราจะมีน้ำตาลค้างในเลือด
ครับ ครับ
ดังนั้นคือตับที่บอกตับเป็นธาตุไฟเนี่ยคือเขากำจัดน้ำตาลให้เราด้วย
ครับ
ต้องดูแลตับให้ดีมาก